ยังคงเป็นประเด็นดราม่าประเด็นดังที่โลกโซเชียลยังให้ความสนใจกันอย่างหนักมากเลยนะคะตอนนี้ กรณีที่นักธุรกิจสาวมีเรียนฮัสเซลการ์ดหวานใจคนใหม่ของพิธีกรชื่อดังพีเคปิยวัฒน์ออกมาเปิดศึกเดือดเรื่องบัญชีการเงินของพีเคซึ่งอ่านไปอ่านมาชาวเน็ตก็แห่เดาว่าโยงสื่อไปถึงโยเกิร์ตณัฐชาอดีตภรรยาของพีเคชัดๆหลังจากนั้นหลายคนก็เกิดความสงสัยว่าพีเคทำไมถึงยังเงียบแต่ปล่อยให้แฟนใหม่มาฉะภรรยาเก่าแบบนี้ซึ่งเวลาต่อมาก็จะมีการส่งต่อคลิปเสียงที่ถูกระบุว่าเป็นเสียงของคุณแม่ของพีเคพูดคุยกับพนักงานบริษัทของพีเคโยเกิร์ตเพื่อสอบถามเกี่ยวกับการเงินในบริษัทอีกด้วยค่ะล่าสุดวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาทีมข่าวนายเอนเตอร์เทนจึงได้โทรศัพท์ติดต่อไปหาคุณแม่วิไลวรรณคุณแม่ของพีเคเพื่อสอบถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งทางคุณแม่เปิดใจว่าคลิปเสียงนั้นเป็นเสียงของตนเองจริงๆและได้สอบถามพนักงานบริษัทคนดังกล่าวเพราะอยากทราบความจริงหลังเห็นหลักฐานเกี่ยวกับบัญชีการเงินโดยคุณแม่วิไลบอกว่าเห็นรายชื่อพนักงานบริษัทมีแค่พนักงานขับรถคนเดียวแล้วพนักงานคนอื่นๆคือใครถามในฐานะแม่ของลูกใครพูดอะไรแม่จะไม่เชื่อไม่รู้ใครเป็นใครให้เขาไปสืบกันเองเพียงแต่อยากฟังด้วยหูของตนเองมากกว่า ว่าที่พูดกันมาเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าพอเห็นข่าวก็เป็นห่วงลูกมากทางมีเรียมแฟนใหม่ของพีเคก็มาเล่าให้ฟังแต่แม่ก็ไม่อยากฟังจากแค่คนเดียวทั้งนี้คุณแม่ของพีเคบอกว่าเมื่อก่อนไม่ค่อยได้เจอลูกก็เห็นเขามีความสุขดีจนกระทั่งตอนเขามีปัญหาด้วยความว่าเป็นแม่เราก็เครียดเพราะไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเขาไม่เคยปรึกษาแม่หรือพี่น้องคนไหนเลยพอไปเยี่ยมก็เห็นเขาดิ่งมากและเมื่อย้อนไปหลังจากที่พีเคแต่งงานกับโยเกิร์ตจากที่เคยดูแลแม่ดูแลพี่น้องก็เปลี่ยนไปช่วงหลังเขาห่างไปบางที2 เดือนถึงจะได้เจอกันทีบางทีไปกินข้าวกันโยเกิร์ตก็มารับไปบางทีแม่ก็มีอารมณ์น้อยใจเหมือนกัน ปัญหาของเขาที่เป็นข่าวตอนนี้คุณแม่ก็เผยว่าก็ขอไม่ยุ่งอะไรแต่เคยทำบัญชีมาจากที่เห็นบัญชีก็รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยไม่ได้บอกว่าลูกแม่ perfect เขาก็ตัดสินใจผิดที่ยอมให้คนไปถล่มเพื่อให้เขามีอิสระเพราะเขาถูกจำกัดเรื่องใช้เงินแม่อยากให้เรื่องมันจบง่ายๆฝากคนไปขอเจรจากับโยเกิร์ตหน่อยนะว่าขอให้มันจบได้ไหม เอาจริงๆค่ะ พอมาถึงตรงนี้ แอดมินก็มองว่า พีเค นอกจากเรื่องปัญหานอกใจ จนไปสู่การหย่าร้างกับสาวโยเกิร์ต เขาก็เป็นคนที่ดูไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรนะคะ เพราะมีคนไปด่าเขาเสียหายถึง IG ส่วนตัว เขาสามารถฟ้องร้องได้นะคะ แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ทำ แต่ในส่วนเรื่องเงินเงินทองทอง หลังจากนี้ก็ต้องปล่อยให้เขาสองคนจัดการกันเองค่ะ แต่อย่าถึงกับลากใครคนใดคนหนึ่งมาให้จมดินเลยนะคะ